สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องชีวิตในนอร์เวย์ชีวิตในนอร์เวย์วันนี้ก็จะเป็นตอนนะคะ อยากเล่าให้ฟังนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การขับรถในประเทศนอร์เวย์นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เอ่อ เราได้ใบขับขี่เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นเวลา สาม เดือนแล้วนะคะ ตุลาพฤศจิ ธันวามกรา สี่เดือนแล้วนะคะสี่เดือนที่ เราเองนะคะ ขับรถ ด้วยตัวเองแล้วก็คนเดียวนะคะ โดยไม่มีสามีหรือว่าคนหรือว่าครูสอนขับรถ นั่งไปด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนใช่ไหมคะ เราไปเรียนขับรถนะคะกับครูหรือไม่ก็เวลาที่ ขับไปกับสามีเมื่อสมัยก่อนใช่ไหมคะ ต้องติดตัว L นะคะ หลังรถนะคะ เราก็ขับได้ก็จะมีสามีนั่งไปด้วยนะคะ ก็จะแบบ เหมือนอะไรอ่ะ คือแบบ ก็เหมือนมีคนนั่งไปด้วยอ่ะ เพื่อนๆใช่ไหมคะ แต่ว่าคือหลังจากที่ได้ใบขับขี่ใช่ไหมคะ เราก็ต้อง ขับคนเดียวไปทำงานนะคะ หรือว่าขับไปทำธุระนะคะ โดยที่คุณสามีนะคะ ก็แค่ เอ่อโอเค <laughs> ก็คือไม่ได้อะไรนะคะ ไม่ได้แบบว่าเออจะจะเป็นห่วงอะไรนะคะ คือถือว่าเราได้ใบขับขี่มาแล้วก็แบบเออบอกว่าจะ ไปทำธุระหรือไปซื้อของเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องรอสามีอีกแล้วนะคะ เป็นอะไรที่ขับรถได้ถูกต้องตามกฎหมายที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ แล้วก็ เอ่ออย่างที่บอกคือวันนี้เราก็จะมาประเสมาแชร์ประสบการณ์นะคะ จะเรียกไปไหนแชร์ประสบการณ์นะคะ การขับรถนะคะที่ประเทศนอร์เวย์นะคะสำหรับตัวเรานะคะ อันนี้ตัวเรานะ เรามีความรู้สึกว่าที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราขับรถแล้วเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจนะคะ เพราะว่าเอ่อ ประเทศนอร์เวย์นะคะ เอ่อเขาจะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ คือเคารพนะคะ ซึ่งกันและกัน แล้วก็เคารพกฎจราจรนะคะ เราจะไม่ดราม่านะคะ ทุกคน อันนี้คือ ความคิดเห็นส่วนตัวของเรากับการขับรถที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ คือรู้สึกปลอดภัยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เหมือนที่บอกคือทุกคนเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็เคารพกฎจราจรนะคะ อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นคือ ไฟเขียวนะคะ ก็คือไปนะคะ เราก็ถ้าเราฝั่งเราเขียวเราก็ไปนะคะ แล้วก็ ถ้าเหลืองนะคะก็คือชะลอนะคะ ชะลอรถแล้วก็เตรียมตัวหยุดนะคะ แล้วก็พอไฟแดงก็คือต้องหยุดนะคะ นี่คือ นี่คือทุกคนให้ความร่วมมือนะคะ ให้ความร่วมมือแล้วก็อย่างการเดินข้ามนะคะ การเดินข้ามทางม้าลายนะคะ ก็รถทุกคันนะคะ ต้องหยุดให้ คนข้ามถนนนะคะ ไม่ว่ากรณีใดๆนะคะ คือต้องหยุดนะคะ จะไม่มีการแบบว่า เอ้ย ฉันรีบ หรือว่าฉันมาถึงนะคะ มาถึงเส้นตรงนั้นก่อนแล้วเขายังไม่ข้ามเลย ไม่ได้นะคะ เรานะคะ ขับรถเราเห็นทางม้าลายนะคะ หรือทางข้ามนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องมอง ทั้งด้านซ้ายและขวานะคะว่ามีคนจะข้ามหรือเปล่านะคะ คือต้องชะลอเลยนะทุกคน แล้วก็ถ้ามีเราก็ต้องหยุดให้ แต่ถ้าไม่มีเราถึงสามารถขับไปได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ คือ คือความรู้สึกว่าเรา ปลอดภัยของเราด้วยนะคะ ปลอดภัยในลักษณะของเราเป็นคนขับ แล้วก็ปลอดภัยในกรณีที่เราเป็นคนข้ามถนนนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับเอ่อการ การเขาเรียกว่าอะไรคะ คือการบีบแตรเออ และที่ที่ประเทศนอร์เวย์เราจะใช้แตรเมื่อเอ่อ บอกนะคะ ให้ทราบว่าจะเกิด อืมเขาเรียกอะไรคะ จะเกิดเหตุไม่ดี อันนี้อย่างสมมุตินะคะ อันนี้เหตุการณ์จริงเลยก็คืออย่างเรากับสามีสมัยก่อนนะคะ ที่ไปจอดที่ลานจอดนะคะ แล้วสามีจะถอยรถออกใช่ไหมคะ แล้วก็สามีมองไม่เห็น ก็จะมีรถ ที่เขาจะ ขับเข้ามานะคะ แล้วเขาก็บีบแตรนะคะ เพื่อให้เราเพื่อให้สาเพื่อเตือนนะคะ ให้สามีรู้ว่า เออ มันจะอาจจะเกิดการชนกันได้นะคะ อันนี้เป็นการเตือน ซึ่งเขาสามารถบีบแตร ซึ่งเป็นอะไรที่ ไม่ผิดนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นการแบบ เขาเรียกอะไรคะ คือเราเห็นข่าวเยอะ คือพอโดนบีบแตรแล้วรู้สึกว่า จิตใจอ่อนไหวนะคะ ก็คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งแบบ เออ หาเรื่องเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบบเกิดการเข้าใจผิดกัน แต่ถ้าที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ จะไม่มีการเข้าใจผิดนะคะ ถ้าบีบแตรปุ๊บเป็นการเตือนว่าอาอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ และก็จะไม่ใช้แตรนะคะสำหรับแบบบีบว่า เออ เธอต้องหลบไป หรือเธอต้องรีบขับออกไป จะไม่ใช้ในกรณีนั้นนะคะ แค่กรณีเดียวคือบอกให้เกิด ว่าจะเกิดอันตรายนะคะ นี่คือ เหตุการณ์จริงนะคะ แล้วก็ ประสบการณ์สำหรับเรานะคะที่ขับรถ คนเดียวนะคะที่ประเทศนอร์เวย์แล้วเราได้ใบขับขี่ช่วงเดือนตุลาทุกคน แล้วตุลาน่ะมันจะเป็นมันจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวใช่ไหมคะ แล้วตุลามันก็จะเริ่ม มีฝนนะคะ มีฝนมีลมนะคะ เราก็เจอทุกรูปแบบเลยนะคะทุกคน อันดับแรกก็คือลมกับฝนก่อนนะคะ คือแบบขับคนเดียวทุกคนแล้วแบบ คือ เมื่อก่อนที่เราไม่มีใบขับขี่เราขับไปกับนั่งไปกับสามีใช่ไหมคะ เราก็แบบเจอลมฝนเราก็แค่แบบไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะเราไม่ใช่เป็นคน บังคับรถใช่ไหมคะ อ่าแต่พอเราแบบ มาขับเองทุกคนพอเจอแล้วที่ประเทศนอร์เวย์ลมฝนนะมันไม่ใช่ธรรมดานะทุกคนคือมันฝนนะมันเม็ดเล็กๆก็จริงนะแต่ว่ามันมีความรุนแรงมากแล้วทีนี้มันก็คือ ฝน ฝนแรงลมก็แรงนะคะคือแบบรู้ตัวเลยว่ารถแบบสะบัดเลยนะ <laughs> ทุกคนแบบเหมือนจะลอยยังไงไม่รู้อะคือเราก็ต้องควบคุมรถให้ได้นะคะแล้วก็ ลมฝนไม่พอนะคะทุกคนพอน่าจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิหรือธันวานี่ค่ะ มีหิมะค่ะทุกคนแล้วเป็นอะไรที่แบบคือเราไปทำงานเช้าไง แล้วคือที่นอร์เวย์อ่ะเขาจะมีรถมากวาดหิมะนะคะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะไปทำงานเช้าใช่ไหมคะคือรถกวาดหิมะเขายังมาไม่ถึงที่หมู่บ้านที่เราอยู่นะคะคือเขาเริ่มจากในเมืองที่อื่นก่อนแล้วก็ค่อยมาแล้วทีนี้ คือหิมะแล้วแบบเราอ่ะ คือ เราก็ต้องขับรถตามคันอื่นๆอ่ะที่แบบเหมือนเขาเลยตามช่องใช่ไหมคะอย่าให้ออกนอกกรอบอ่ะทุกคนไม่งั้นคือมันก็จะแบบจะเสียหลักอะไรเงี้ยคือมันมีทั้งหิมะแล้วก็ถนนนะคะก็ลื่นด้วยนะคือเจอเจอแบบแล้วช่วงหน้าหนาวอ่ะมันจะเป็นเอ่อ มืดเร็วด้วยก็คือเจอหมดลมฝนนะคะหิมะถนนลื่นแล้วก็มืดด้วยนะคะแล้วก็ ถนนลื่นนี่คือตอนที่เราเรียน ขับรถน่ะเราจะเราจะเอ่อเรียนขับถนนลื่นในสนามเท่านั้นนะคะคือเขาก็จำลองเหตุการณ์เนาะคือแบบฉีดน้ำอะไรเงี้ยให้มันลื่นใช่ไหมคะแล้วครูก็บอกให้เราขับแบบเหยียบแบบบางทีก็บอกเราว่าหกสิบเจ็ดสิบคือให้เราเหยียบเหยียบเหยียบแล้วก็บอกว่าให้เราเบรกอะทุกคนแล้วมันรถมันก็หมุนจริงๆนะเพราะมันลื่นใช่ไหมคะคือ คือจำลองเหตุการณ์แล้วก็ให้เราควบคุมพวงมาลัยอันนั้นคือเราอยู่ที่สนามใช่ไหมคะแล้วเราก็มีครูนั่งด้วยคือ เอ่อถ้ามันเกิดอะไรอ่ะมันก็มีครูด้วยแล้วก็คืออยู่ในสนามใช่ไหมคะแต่อันนี้คือทุกคน คือมันเป็นเหตุการณ์จริงอ่ะคือถนนมันลื่นจริงๆแล้วเราแบบ ลื่นเลยอ่ะแล้วก็แบบต้องควบคุมคือต้องเอาความรู้ที่เราเรียน <laughs> มาใช้จริงๆนะคะทุกคนคือได้ใช้จริงเลยที่แบบเรียน เอ่อขับทางลื่น ขับทางมืดใช่ไหมคะ แล้วก็หิมะอะไรเงี้ยคืออยู่ที่นอร์เวย์คือได้ใช้หมดเลยนะคะนี่นี่แหละค่ะคือประสบการณ์นะคะการขับรถที่ประเทศนอร์เวย์ของเราคนเดียวนะคะเมื่อเราได้ใบขับขี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็ เอ่อก็เหมือนมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าเอ่อที่ประเทศนอร์เวย์นะคะเรานะคะคือใน ในด้วยด้วยเขาเรียกอะไรคะด้วยกฎหมายและอะไรหลายอย่างนะคะทำให้ตัวเรานะคะคือมั่นใจนะคะ <laughs> มั่นใจมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกคือที่ประเทศนอร์เวย์นะคะทุกคนก็คือเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็โดยเฉพาะนะคะเคารพกฎจราจรนะคะก็เลยทำให้ตัวเรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็มั่นใจมากค่ะเมื่อเมื่อขับคนเดียวแต่ก็ไม่ได้ที่จะ เอ่อเขาเรียกอะไรคะไม่ได้ที่จะละเลยก็คือ ไม่ว่าเราจะขับรถที่ไหนนะคะเราก็ต้องมีสตินะคะทุกคนเพราะว่า คืออย่างที่บอกเขาไม่เขาไม่ชนเราเราก็ไปชนเขาใช่ไหมคะแต่ว่า คือทุกอย่างแล้วคือสติเราต้องมีนะคะก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปนะคะอยากเล่าให้ฟังนะคะประสบการณ์การขับรถในประเทศนอร์เวย์ของเรานะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ